เรียนท่านรองศาสตราจารย์ดรจตุรงค์และสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกปริญญาโททุกคนนะครับ สำหรับกลุ่มที่หนึ่งก็จะวันนี้จะมาสรุปและ รายงานผลเรื่องการนิเทศติดตามและประเมินผลนะครับ ครับสำหรับ หัวข้อแรกบทนำนะครับ ความเป็นมาและความสำคัญเนี่ยก็คือตามที่กระทรวงศึกษาธิการ ได้มีการกระจายอำนาจด้านการจัดการศึกษา ทางด้านวิชาการด้านงบประมาณ ด้านบริหารงานบุคคลและด้านการบริหารทั่วไป ให้สำนักงานเขตและสถานศึกษาโดยตรง เพื่อให้มีระบบการติดตามตรวจสอบ และประเมินประสิทธิภาพ ครับและเพื่อเป็นแนวทางในการจัดการศึกษาให้มีคุณภาพสูง และมาตรฐานครับ สำหรับดังนั้นก็คือภารกิจ เนี่ยภารกิจการบูรณาการทางด้านการ ติดตามตรวจสอบและประเมินผล ในการจัดการศึกษาเนี่ยครับจึงเป็นภารกิจสำคัญของสำนักงานเขตและสถานศึกษาครับ ครับ ทางสำสำนักงานเขตจึงให้ความสำคัญในการติดตามตรวจสอบ ประเมินผลและนิเทศการจัดการศึกษาของโรงเรียน ภายในเขตพื้นที่การศึกษาครับ โดยในช่วงระยะเวลาหนึ่งปีการศึกษาจะมีการ ติดตามตรวจสอบประมาณสองครั้งครับ ครับสำหรับวัตถุประสงค์ที่สำคัญนะครับ เพื่อจะได้รายงานผลในการติดตามตรวจสอบ และประเมินผลในสถานศึกษาให้บุคคลที่เกี่ยวข้องและสาธารณชนได้รับทราบครับ โดย มิติที่สำคัญ จะแบ่งออกเป็นสองมิติ ครับ โดยมิติหนึ่งด้านการบริหารจัดการด้านการศึกษา ครับ มิติที่สองก็จะเป็นด้านการดำเนินการตามนโยบายสพทและสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาครับ โดย เป้าหมายนี้ก็จะเป็นโรงเรียนภายในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาที่สังกัดอยู่ครับ แล้วสองก็คือจะมีการจัดทำรายงานผลการพัฒนาคุณภาพ การจัดการศึกษาภาพรวมในสำนักงานเขตครับ แล้วก็ สถานศึกษาในสังกัดทุกแห่งจะได้รับการติดตามตรวจสอบประเมินผลและนิเทศการจัดการศึกษา ครับโดยมี คณะกรรมการกตปนและผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง จะมีการรายงานผลการดำเนินงานของสถานศึกษา เพื่อเป็นข้อเสนอแนะแนวทางการพัฒนา เพื่อให้มีคุณภาพการจัดการเรียนการสอนต่อไปครับ
สำหรับ ในส่วนที่สองนะคะในในเอกสารรายงานผลการนิเทศนะคะนอกจากจะมีบทนำแล้วนะคะในส่วนที่สองของเล่มรายงานผลนะคะก็จะเป็นในเรื่องของเอกสารและงานวิจัยที่เกี่ยวข้องนะคะก็ในแต่ละเขตพื้นที่นะคะก็จะมีเอกสารและงานวิจัยที่เกี่ยวข้อง ค่อนข้างที่จะคล้ายคลึงกันนะคะก็คืออ่าอย่างเช่นของลำปางนะคะก็จะเป็นในเรื่องของ อ่าการดำเนินงาน ของโรงเรียนสี่ฝ่ายนะคะในด้านการเงิน งบประมาณนะคะในด้านของวิชาการในด้านของบุคลากรแล้วก็ในด้านของการบริหารงานทั่วไปนะคะแล้วเอกสารวิจัยที่เกี่ยวข้องก็จะมีแยกย่อยออกมานะคะอย่างเช่นในเขตไหนที่มีการมุ่งเน้นในการนิเทศจุดใดนะคะก็จะมีเอกสารวิจัยที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับเรื่องนั้นนะคะอย่างเช่นของลำปางก็จะเป็นเรื่องของ อ่าสถานศึกษาปลอดภัยนะคะการจัดการเรียนรู้เชิงรุกการฟื้นฟูสภาวะถดถอยทางการเรียนรู้ในแต่ละกลุ่มสาระนะคะนี่ก็คือจะเป็นเอกสารที่เกี่ยวข้องในเรื่องของรายงานการนิเทศและติดตามผลค่ะ
ค่ะต่อไปนะคะจะเป็นส่วนที่สามนั่นก็คือวิธีการดำเนินงานค่ะซึ่งจะประกอบไปด้วยขอบเขตในด้านการดำเนินการนะคะไม่ว่าจะเป็นขอบเขตด้านเนื้อหาขอบเขตด้านแหล่งข้อมูลหรือขอบเขตด้านตัวแปรนะคะแล้วก็ตัวที่สองก็จะเป็นขั้นตอนการดำเนินงานนะคะซึ่งอาจจะเขียนมาในรูปแบบของโฟลว์ชาร์ตที่แสดงตั้งแต่เริ่มต้นไปจนถึงกระบวนการสุดท้ายนะคะ ข้อที่สามก็คือเครื่องมือที่ใช้ในการ เก็บข้อมูลนะคะก็อาจจะเป็นแบบนิเทศนะคะที่ทางเขต ส่งไปทางโรงเรียนเพื่อที่จะ นิเทศตามแบบนั้นนะคะ อันที่อันที่สี่ก็คือระยะเวลาในการดำเนินงานนะคะซึ่งจะเป็นการกำหนดกรอบระยะเวลาในการดำเนินงานที่ชัดเจนค่ะอันที่ห้าเป็นการเก็บรวบรวมข้อมูลนะคะและอันสุดท้ายก็คือสถิติที่ใช้ในการวิเคราะห์ข้อมูลซึ่งจะจะนำไปสู่การรายงานผลการดำเนินงานของแต่ละกิจกรรมที่ดำเนินไปค่ะ
ครับในขั้นตอนที่สี่นะครับเป็นสรุปผลการนิเทศนะครับก็ ผลการดำเนินงานก็จะแบ่งออกเป็นสองอย่างครับโดยการประเมินจาก โครงการและก็อีกอย่างหนึ่งประเมินจากคุณภาพการศึกษานะครับ โดยโครงการเราจะมีการรายงานผลเป็นชื่อโครงการผลสำเร็จที่เกิดจากโครงการครับแล้วก็ปัญหาอุปสรรคและแนวทางในการพัฒนาโครงการในปีต่อไปครับ ส่วนผลการประเมินคุณภาพการศึกษาก็จะประกอบไปด้วยเช่น อ่าด้านการอ่านป หนึ่ง อาร์ ที เอ็น ที โอ เน็ต ประมาณนี้ครับแล้วก็ รายงานเป็นคะแนนเฉลี่ยร้อยละหรือระดับ คุณภาพครับดีดีเยี่ยมอะไรประมาณนี้ครับ
ครับส่วน ข้อสุดท้ายนะครับนั่นก็คือการอภิปรายผลนะครับ ข้อค้นพบแล้วก็ ข้อเสนอแนะนะครับ ซึ่งจากกระบวนการทั้งหมดที่ผ่านมาเนี่ยครับเรา การรายงานผลเนี่ยเราค้นพบอะไรบ้าง อย่างเช่น อย่างที่การสรุปผลนะครับเขาบอกว่า ผลการนิเทศเนี่ยออกมาเป็นยังไงใช่ไหมครับโดยใช้วงจรคุณภาพ พี ดี ซี เอ หรือโดยใช้กระบวนการอะไรก็ตามนะครับ เราก็สามารถนำมาอภิปรายผลในตรงนี้ แล้วก็ข้อเสนอแนะในการนิเทศติดตามประเมินผลในครั้งต่อๆไปครับ และนี่ก็คือการรายงานผลการนิเทศติดตามและประเมินผลนะครับ เป็นองค์ประกอบครับ กลุ่มของเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบพระคุณครับ